สวัสดีค่ะพ้อกันกับแม่ต้อยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ผู้แพ้กองถ้าบนจากว่าแข่ง
แม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์
ยืนในฟังผีแล้วใน
มื้อนี้ก็เป็นมื้อ อีกมื้อหนึงเนาะค่ะมื้อของทีมงานเฮา ตอนนี้ทีมงานแม่ครัวเฮาก็กำลังได้อาหารอันนี้จะเป็นผัดคะน้าหมูกรอบค่ะ อันนี้จะเป็นผัดกะเพราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทอดไก่ ทอดไก่ แล้วก็ ผัดซีอิ๊วค่ะอันนี้เป็นเมนูของ มื้อแลงนี่เนาะค่ะสำหรับทีมงานเฮา ค่ะ อันนี้เฮาก็จะเตรียมตัวแพ็คกล่องให้อีหล่าบ้านนากับสาวจอยชาแนล
สวัสดีค่ะ
เตรียมแพ็คกล่อง
แขกกองค่ะ
แพ็คกล่องเขาเขาเขากล่องค่ะไปให้ ไปให้แขกรับเชิญเฮาเนาะค่ะเพราะว่าโอ้ย <laughs> ไม่ไงนี่ก็ได้
แม่เตี้ย
จาดหมู <laughs> ไม่ใช่เตี้ยจาดหมูกันพี่น้อง ค่ะเฮากับกำลัง แพ็คกล่อง เขาไปให้ทีมงานเฮาเนาะค่ะ อยู่ออฟฟิศ ให้ทีมงานให้แขกรับเชิญเฮาเนาะค่ะอันนี้ก็จะเฮ็ดเป็น หัดเป็นถุงเป็นถุงไว้แล้วเรียบร้อย เฮาก็จะเตรียมตัวทำรีบค่ะพี่น้องแม่ครัว เฮารีบ กันขนาดเลยค่ะ เฮ็ดอยู่หมดมื้อหมดเว้นพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ เซาเมื่อยดอกเพื่อทีมงานเฮา พากันมาลุกบุบบับอยู่นี่ล่ะค่ะผู้ใดก็ได้ นี่เนาะค่ะ อันนี้เฮาก็จะ ใส่ กล่อง ค่ะ เฮาก็จะแพ็คเป็นกล่องเนาะค่ะ ได้จักกล่องเหรอ
ครบบ่ครบเลย
จักบ่ได้นับนำเด้อ
นับแล้ว นับกล้อง
นับกองแล้วสิบห้ากอง
อ่ะ บัดนี้เฮาย่อ เฮาจังย่อหม้อตัวนี้ลงไปพุ่น ค่ะ รวมด้วยช่วยกันอันนี้เฮาเอาไปให้แขก ซะก่อนเนาะค่ะแขกรับเชิญของเฮาอยู่ห้อง พักแขกซะก่อนค่ะสิบห้ากล่องนอกจากหัน นี่ก็จะเอาออกไปให้ทีมงานเฮาอยู่ข้างนอกเนาะค่ะ
เอาสอนไปบริ
ฮะ เหลืออันนึงบ่ให้เนี่ยสะ <laughs> นึกว่าครบเหรอ เอาผัดกะเพราให้ผัดกะเพราก็ได้ผัดกะเพรามันหลาย เขาย่อไปโหลดผู้ละอัน
จ้ะ เอาใส่ถาดไป
อืม
ใส่ถาดไป
เอาไปแก้อย่างนั้น ฮะ โอ้ เอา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 ซ่าไปให้แม่ควายเลยเด้อ
มันสั่งอ่ะ มันบอกให้ย่อลงไป
จักแล้ว ใช่ค่ะมาได้
สวัสดีแม่เตี้ยคนสวยจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
งวกนางวกหลังจ้าตอนนี้กำลังเล่งมือนะจ้า เอฟ ซี
ข้าวข้าว
อันนี้ลาบาน่ากระเตรียมกันค่ะ นำค่ะเช็คเช็คอีลาบาน่าครบบ่เนาะ
นับเลขถึงอยู่จ้า
โมเมนนับเลขอัน
นับเลขถึงอยู่จ้า
โมเมนว่านับเลขซื้อเลขค่ะ เอฟ ซี นับ อันบอดว่าให้เฮ็ดอันกล้องเขานี่ค่ะสิบหากล้องนะคะ
นับเลขถึง
ไปให้อันแขกค่ะ บันกติพากันขนไปนะคะ มื้อนี้เราก็มีเมนูหลายอย่างค่ะ มีทอดไก่แล้วก็ผัดคะน้าหมูกรอบจ้า แล้วก็ ผัดกะเพรานะคะ มาเบิ่งแม่ครัวทั้งพี่ค่ะอือขมักเขม้นเหลือเกินจ้า มาให้กำลังใจทีมงานแม่ครัวในเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ
ไม่ใส่ของไปเลยค่ะ
ยังมานี่พุ่นทั้งพุ่นดมยังพุ่น
ขนมปัง
ทั้งพุ่นดมยัง
ง่าย หอมเป็นตาแสบนะจ้ะอืมคือพอขนม
โอ้ไปแต่อันเอาไปปิ้งขนมปังเสียบเนาะอีหลาบันหน้าอี
แม่เตี๋ยเพิ่นเอามาใส่ข้าวผัดจ้ะ
อีหลาบันหน้ามันหอมหอมมันหอมอย่างก็เลยว่าอีหลาบันหน้าหอมอย่างนอจ้ะ เอฟ ซี
จะไปจ่วยขนมปังนี้เนาะจ้ะ
แม่จ้ะ เฮาก็จะยกลงไปทางตัวครบล่ะ ยกลงไปซออัน ทางนี้ก็ทีมงานกำลังจะย่างมากินข้าวกันนะคะ คุณคะคนสวยกำลังมาละจ้า คนสวยสุดซอยอยู่บ่จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องหมีกรอบจ้าสวัสดี สาวแอนนะคะ ทั้ง แม่นมากินเขาวหรือยางหนีนั่นจ้ะนะ โอ้ยางมาใหม่ไม่คั่วซื่อๆอันนี้เมนูเมนูต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ข้าวผัดค่ะ
เจ้าของเจ้าของซ่องเบ้ารอดเบ้ารอดเบ้าแท่นรอดเจ้าของซ่องค่ะ
เจ้าของส่องก็จะค่ะหยังค่ะ
ค่าค่าล่างค่าจัดแจงให้สาวจ่อยซื้อกล่องให้ค่ะ ค่ะแล้วค่ะเขาก็จะเอาอัน อันนี้มาใส่ อันนี้เอาไปเสิร์ฟแขกอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ
ซอยกันค่ะ คนละไม้คนละมือมันจังจะเสร็จนะคะ
แม่นค่ะแม่นแม่น เอายังสิบ่เฮ้อ ใช้เยอะไปน้ำมันนี่
อ่ะ ถือ เปลี่ยนกันถือจ้ะ
ไป อีหล่า
อีลาหอบเอาตัวเด่น ถือ
อาจารย์ท่านถือ
เอา เอาเปลี่ยนกันถือ
โอ้ยเขามันบูด ใช่ กินหอบูดแล้ว
บ่
ป้าสันเฮา เอาลงไปไป ข้าวเดียว ซื้อไปซอยกัน โอ้ ก็สิให้พูดใหญ่เอาอันน้อยแท้นะ
ถ้าสั่น ถ้าสั่นกับเบรกไว้ก่อน มันมีมันมีสำเร็จเขาบ้านซุกด้วยบ่น่ะเบรกไว้ก่อนบ่ซุกพอหมอเลย เบรกไว้ก่อน เดี๋ยวจะพาต่อ
ไป ให้สาวจอยเป็นมือกล่องก่อนนะค่ะ
จ้ามื้อนี้สาวจอยขอเป็นมือกลองให้คุณแม่นะคะ แม่ต้อย
เอาเอาไปให้ ฮะ
จ้าตอนนี้ก็กำลังจะขนของลงไปให้
ไปเฮา
แขกนะคะ แขกข้างบนค่ะ ตามแม่ต้อยกับอีหลาบันนาไปเลยจ้า มันก็
ไม่ต้องเข้าไปข้างในก็ได้นะ ถึงประตูก็ปิดเลย
จ้า
ฮะ
ก็เรื่องออกมาได้วะ
เฮาเฮากะสิหาเขาไปให้ทีมงานเฮากินเนาะค่ะ เพราะว่าทีมงานเฮาอีกส่วนหนึ่งที่ว่านักร้องผู้ใดก็ฮือมาเนี่ยเฮ้อคุณคุณแอนกับคุณอีหยังแน่ล่ะมาหลาย
คุณแอ นกับคุณยังล่ะค่ะกัน แบบว่ามันหลายเลย <laughs> ทีมงานแม่กลัวกันจือซื้อบ่ทัน
ก็เลยจื้อบ่ได้เนาะค่ะ อันนี้ก็จะยกไปให้ทีมงานเพิ่นพักอยู่ห้องรับแขกเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
กินกันค่ะ
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยไอ้อย่างมากเลย
อันของเฮามีอยู่อย่างเดียวกันนี่ละจ้า
สวัสดีเจสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาถ่ายกินข่าวได้เทียบครับเขาเขาสิขึ้นได้พุ่นเข้ามา
พ่อย่อเนี่ยค่ะ
ก็ต้องขึ้นไปเข้ามาสิ
กำลัง กำลังสิย่อลงขึ้นลง
จ้ะ
กำลังสิย่อ
มาจ้ะ
โอ้
อันอันพวกอันนั้นบางทีเขาจะเอาไปดักทางไว้บางหันเลย
เอาว่างก่อนมันหนักว่างก่อนมันหนัก
บ่ตัวนี้เดี๋ยวเอา
มันว่า
อาจจะไปให้แขกอันนี้ค่ะ
ไปห้องรับแขกค่ะ
โอ้หนักแขกพูดกันเลย
อย่างเดียวกันล่ะค่ะ
แม่ค่ะ
แต่ว่าเฮ็ดเป็นกล่องไปให้เพิ่นซื่อ
เอาพูดกันเลย แม่ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อันนี้เต้าหยองค่ะฝากในเต้าหยอง
สวัสดีเต้าหยอง
อันนี้ช่องอะไรคะ
ช่องแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
ช่องแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์นะคะ
แม่ต้อย
แม่ต้อยแม่ต้อยอันนี้แม่จับแล้วนี่ ซื้อคอมาฝาก โอ้ยขอบคุณมากค่ะได้วิกใหม่อีกแล้ว
มึง
ขอดาวด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
แม่มันนี้มันนี้แม่ต้องแต่งหน้า
เนาะ
ใช้ช่วงอะไร
พี่พาไปชมเวทีนะคะ เอฟ ซี เวที ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ เอฟ ซี วันนี้จัดหนักจัดเต็มคือเก่าค่ะ แต่งโดยสีสันสวยมากค่ะ
ซื้อไหมกูลงเขาซื้อไหมแต่ก็ลงไม่ใส่
สีสัน งามมาจาก เอฟ ซี งามมากๆ อันนี้ก็ทีมงานบ่าวภูไทยนะคะ
บ่แม่นตัวข้างในตัว อันนี้มาผู้เล่าดิ อ่าได้อันคลิปกับความบ่ครับ
อันนี้ของแม่ต้อย
แม่ต้อยบ่โอ้แม่ต้อยเนาะ โอ้ยของคือบ่ทายครับ
เขาจะของอันบ้านว่างจะตอนนี้
เอะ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 บักเป็ดโอ้
นี่ก็ช่างน้อยพาเพลินเสิร์ฟเครื่องดื่มจ้า
สวัสดีครับผม รถลงมาวันไหนพี่น้องขนเอาพี่น้องเอ้ย
รถค่ายังรถค่ายัง
รถจอดเต็มเลยครับ
ซื้อบัตรตามครับค่ะพี่น้อง
รถโอ้ตายตาย
เอาเอาเอา
ซื้อบัตรอ่า
รถหลายหลายพี่น้องไปพี่น้องปะ
ซื้อก็ได้ของก็ได้ก็ได้ ซื้อมาหลายนิ้ว